เรามาเริ่มดูที่ตัวถูกก่อน นี่คือแบต 18650 ก็เป็นแบตลักษณะสมัยก่อนที่ใส่โทรศัพท์รุ่นกระดูกหมา เขาให้มาทั้งหมดเนี่ย3ก้อนด้วยกัน แล้วก้อนนี้วงจรก็ไม่ได้ต่อ รวมถึงเนี่ยใช้กาวสองหน้าในการแปะเลยนะครับ แผงวงจรที่เขาต่อเขาให้ช่อง USB A มาทั้งหมดเนี่ย3ช่องด้วยกัน ถ้าย้อนภาพไปตอนแรกก็จะมีแค่2รูที่ใช้งานได้ อีกรูหนึ่งอ่ะเขาเอาพลาสติกมาปิดเอาไว้ เรามาดูที่ราคา 990 บาทบ้างราคาแพงกว่า 10 เท่า โอ้โห แผงวงจรด้านในไม่ต้องพูดถึงมันละเอียดมาก มันหลากหลายมากนะครับ แล้วก็คือมันเป็นวงจรที่ได้มาตรฐานมอก.แต่ที่ต้องอธิบายคือตัวของแบตนะครับ นี่คือลิเธียมไอออนธรรมดา แต่นี่คือลิเธียมโพลิเมอร์ ตัวนี้เหมือนเอาแผ่นที่มีความเรียบมาม้วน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  ซึ่งมันจะมีช่องด้านใน ไอช่องด้านในนั้นอ่ะ มันจะเป็นเหมือนประจุที่ส่งหากัน และเกิดการเก็บพลังงานได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอามันไปกระแทก แล้วทำให้ระหว่างชั้นไขม้วนด้านในเนี่ย มันจะเกิดการลัดวงจร